สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมพาไปที่ George Town Penang มาเลเซียนะครับ วิดีโอนี้ผมถ่ายไว้ตอนโควิดจบใหม่ๆนะครับ ก็เป็นช่วงที่เดินทาง solo ช่วงแรกๆด้วยนะฮะก็จะงงๆหน่อยนะครับผม เป็นครั้งแรกๆด้วยเหมือนกันครับที่ผมเลือกที่พักแบบโฮสเทลก็คือนอนห้องรวมนะครับ จำได้ว่าราคาอยู่ประมาณหลักร้อยอาจจะ 300-400 อะไรเงี้ยนะครับก็คือไม่ได้แพงมากแล้วผมก็บินไปถึง ช่วงเย็นๆมืดๆพอดีนะครับ ช่วงนั้นก็อารมณ์ศิลปินหน่อยๆครับบวกกับ เพิ่ง suffer จากโควิดใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นก็ มันจะดูมั่วๆหน่อยนะฮะทุกคน ก็หาอะไรทำไปเรื่อยครับเดินเล่นบ้างกินข้าวบ้าง ไป cafe กินกาแฟบ้างนะครับแล้วก็รวมถึงไอเนี่ยครับตัดผมด้วยนะครับทุกคนก็พอดีเป็นร้าน barber ที่อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมที่พักก็เห็นเขาเขียนว่าเป็น the best barber in Penang ก็เลยลองดูครับผมก็ถือว่าโอเคครับผม ตรงนี้เป็นเหมือนโซน ตลาดย่านของกินนะครับที่รวมของกินทุกอย่างเลยนะครับทุกคน ก็อยู่ติดกับห้างสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วครับแล้วก็ไออันเนี้ยครับที่เป็นไม้ๆเนี่ยคือผมว่าเป็น signature ของ ที่ปีนังเลยคือเขาจะยืนจิ้มจิ้มคล้ายๆลูกชิ้นยืนกินนะฮะแล้วก็อร่อยมากคิดราคาตามไม้นะครับทุกคนใครไปก็ลองได้นะครับผม ก็นี่เป็นอีกวันหนึ่งแบบเหงาๆนะฮะ ก็ขึ้นรถบัสนะครับ ไปที่ชายหาดสักที่หนึ่งนะครับ อยู่ทางตอนเหนือๆของเกาะนะฮะ แล้วก็ผมก็จำไม่ได้ว่าคือผม ไปถูกได้ยังไง แล้วทำไมถึงขึ้นรถบัสไปอะไรเงี้ยครับ จำไม่ได้ว่าทำไมถึงสามารถ นั่งรถบัสไปถูกอะไรเงี้ยครับ <laughs> มาย้อนดูก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยอะไรเงี้ยครับผม ใช่ แต่จำได้ว่า ไปเดินเนี่ยครับ ริมชายหาด ก็ถ่ายวิดีโอมาครับ ไอ้ตรงนี้เป็นซูเปอร์นะครับของ มาเลเซียนะครับที่ปีนังครับผม ของก็จะเป็นของมาเลทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ค่อยมีของนำเข้าเท่าไหร่ครับ ช่วงนั้นยังมี work from home อยู่ด้วยนะครับ เป็นทำงานออนไลน์นะครับ ก็ หา co-working space ครับในเมืองนี้นะครับ ซึ่งไปเจอร้านหนึ่งครับที่ด้านล่างเป็นร้านกาแฟ ข้างบนเป็น co-working space นะครับ
39.
39, yeah.
For how long?
Whole day. 39 ringgit.
39. I have to work online.
เซเว่นมาเลเซียนะครับผม รวมๆแล้วผมว่าของมันไม่ได้เยอะเท่าไทยนะฮะ ก็ลองชิมมาม่ามาเลดูครับว่าเป็นไง นะครับผม รสชาติจะไม่ได้
A few moments later.
นี่นะครับตอนนี้ <laughs> แล้วก็ก่อนที่ผมจะขึ้นปีนังฮิลอะครับ ก็มี เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ มาขอถ่ายรูปนะครับ <laughs> เหมือนเขากำลังปฏิบัติหน้าที่ครับ แล้วเขาก็หานักท่องเที่ยวครับ พอดีเขาก็เลยถ่ายรูปนะฮะ
Yeah, two train, right?
คืนนี้ครับผมจะต้องไปที่สนามบินนะครับ เพื่อบินไปที่เมืองต่อไปนะครับ ผมตั้งใจจะไปที่กัวลาลัมเปอร์นะครับ เลยขึ้นมาที่ปีนังฮิลก่อนนะครับ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ที่ ต้องมานะครับ
To The highs with the lows, now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah. Forgive me for whenever I'm getting stressed out. Yeah. Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them. 'Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. You can tell me that I'm crazy, that won't even faze me. 'Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect.